ก้มลงหมอบกราบกลางหว่างขาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ กลับมาอยู่กับดิฉันนะคะ CRboss Stark กับเกม Overwatch ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาเล่นตัวอะไรให้ดูต้องมารับชมกันค่ะ เจ้าหญิงดีว่าขอทำการเถลิงอำนาจนะคะ <laughs> เจ้าหญิงพูดไว้ขนาดนี้นี่คือแพ้ไม่ได้นะยู ถ้าแพ้มีความหน้าแตกมากค่ะ พร้อมลุยนะคะ เจ้าหญิงดีว่า น่ะ เจอเหมือนอีฮันโตหรือเกนจิก็ไม่รู้นะคะ เฝ้ารอข้างหน้าเลย มีสิริโสภาอีกตั้งหาก เซนยัตต้าก็มาคุณผู้ชม โอเคค่ะ ระวังระวัง ระวังนะยู ดูสิคะ เจ้าหญิงเรามาถึงก็จะแหกค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ไปเอายาแป๊บดีกว่า มาเลยค่ะ อีสิริโสภาจะออกมาดูดอะไรยะหล่อนอีตัวปลอม อู้ตายอู้ตาย เต็มเลยค่ะ นี่ อุ๊ย ร่างหลุดค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เจ้าหญิงนะคะ <laughs> ไปค่ะ อีเกนจิ สมน้ำหน้าแก กวาดยิงไปค่ะ เจ้าหญิง อย่าให้แหกนะโลก อุ๊ย ตายเกือบนะ คุณผู้ชมเมื่อกี้อะ ถ้าโดนเต็มๆ น่าจะตายนะคะ อีไลฮาร์ดปล่อยพลังมา อุ๊ย อีฮันโต ยิงมันไปค่ะ ใส่กรอบแป๊บคุณผู้ชมค่ะ ป้องกันการแหกเนาะ อุ้ย อีไลฮาร์ดลูก อุ้ยตายแล้วคุณผู้ชมขาจะแหกเอาแบบนี้อะ มาใหม่ค่ะ <laughs> อีลุงตุงนางมากไม่รู้ใครเป็นใครไปหมดแล้วคุณผู้ชมโคตรมั่วเลย อุ้ยอีเกนจิ อ่ะยิงมันเลยค่ะ ยิงมันเลยค่ะเด็กๆ ตายไปแล้วอีไลฮาร์ดตายแล้วนะคะ อุ้ยเมื่อไหร่เกราะจะมาลูกเร็วๆเกราะต้องมาอ่ะเกราะมาค่ะ เกราะมาแล้วนะคะ นี่ตายไปซะอีเซนยัตต้าสมค่ะ ทำไมคะป๋าทำไมคะ ทำไมคะอีป๋า โอ้ยคุณผู้ชม nerf ดิสมาตรงนี้แหละค่ะ โดนไปนะคะ2ตัว สวยๆอุ้ยล่างหลุดอ่ะ ล่างหลุดค่ะคุณผู้ชม ทีมคิวไปอีก อ่ะเข้ามานะคะ โอ้ยนางยังอยู่เลยนี่ไงโอ้นางมี teleport ก็ว่าอยู่คุณผู้ชม ตายแล้วเป็นอะไรที่พลาดมากเลยค่ะ ลืมไปว่านางมี teleport อุ้ยตายแล้วคุณผู้ชมขาต้องทำลาย teleport แล้วแหละ พลาดมากเลยค่ะเมื่อกี้ แต่ยังดีนะคะที่แบบเรายังยึดได้ ลืมไปเลยนะคะนางมีสิริโสภา ไม่เป็นไรค่ะเดินหน้ามาแบบสวยๆ อ๋ออันนี้พวกเราเหรอ <laughs> ก็นึกว่าพวกมันเมื่อกี้ อ่ะมากันละมากันละ ดันมาก่อนโลก ไอ้ก๊อตยูก็มาอยู่ ตายไปค่ะขอบคุณป่าแม็กด้วยนะป่าแม็กแบบทำให้นางมึนไง อุ้ยสตันน่ะ ไม่เป็นไรค่ะสตันก็ไม่เป็นไร ไปค่ะอีเกนจิ ยิงนางก็ยากเนาะเกนจิอ่ะคุณผู้ชมบางที อีสิริโสภาตัวปลอมนะคะลิอาดลิอาดนาง อ่ะตายไปให้หมดค่ะอีพวกนี้ร่วมด้วยช่วยกันแจมกับเพื่อน อ่ะอีสิริโสภาทำไมคะยืนสวยอยู่ มั่วมากค่ะคุณผู้ชม อ่ะยิงไป ดัน payload ไปด้วยสวยๆนะคะ อีเจ้าหญิงร่างแหกมากค่ะคุณผู้ชม ลายฮาร์ดจะตายแล้วสวย สวยมากค่ะสวยมาก อุ้ยอีเกนจิระวัง ตายไป น่ะมังกรฟ้าก็มานะคะ คุณผู้ชมค่ะตานี้น่าจะสวยอยู่นะโอ้ดูจากสถานการณ์ละคิดว่าได้อยู่ค่ะ เจ้าหญิงก็แบบ top form อยู่นะ ใส่เกราะค่ะเจ้าหญิง ยิงไปค่ะ นี่ ไลฮาร์ดไลฮาร์ด อุ้ยตายไลฮาร์ดมันยังไม่ตายหรอ อ่ะ nerf ดิสละกัน เอาตายแล้ว <laughs> อุ้ยเสียดาย nerf ดิสอ่ะคุณผู้ชมไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราค่อยเก็บสะสมใหม่ เมื่อกี้ตื่นเต้นไปหน่อยนะคะ อุ้ยอยู่กันบานเลยตรงนั้นน่ะอยู่ อ่ะตายไปตายไป ตายไปตายไปโอเคค่ะดันรถค่ะโลก คนสวยดันรถนะคะ นางใช้เอาติค่ะอีเซนยัตต้าลายมาก มันใช้มาเราใช้กลับไม่โกงนะคะคุณผู้ชมค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันใช้ เซนยัตต้านางจะตายแล้วเนี่ย โอเคค่ะตายไปละ ดันรถมาลูก สวยมากสวยมากสวยมาก สวยนะคะคุณผู้ชมค่ะ อีสิริโสภาทำไมคะมาหยุดไม่ให้ฉันดันรถลายมาก อ่ะอีเทรเซอร์อีกคนนึงเอามั่วไปหมดทีนี้ เอาฟอกอตยูก็มาไม่ใช่ฟอกอตค่ะไอ้ก็อตยู ถึงขั้นมึนนะคะแต่ก็ชนะไปแบบสวยๆค่ะ
Play of the game.
It's high noon.
อุ๊ยเราไม่ตายด้วยอ่ะคุณผู้ชมเพิ่งรู้ มาค่ะตานี้ขอส่งอีแม่สิริโสภามาร่วมด้วยช่วยกันดูดนะคะ ใส่เกราะให้เด็กๆก่อนค่ะ <laughs> ใส่ไม่ทันแล้วค่ะเด็กๆวิ่งเร็วมากคุณผู้ชม เอาไปค่ะลูกสวยโย รีบมาติดตั้งกล้องวงจรปิดนะคะ อ่ะประมาณนี้ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อีก3อันแปะประมาณตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรารอก่อนเนาะอ่ะทักทายสิ ทักทายเพื่อน <laughs> โอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะอ่ะนั่งค่ะนั่งเฝ้า อีไลฮาร์ดเวียนหัว <laughs> เวลานางทำแบบนั้นน่ะคุณผู้ชมแล้วเวลาเรามองอ่ะมันเวียนหัวจริงนะ แปะไปค่ะจะเสร็จแล้วเหลืออีกตัวหนึ่ง นางก็เริ่มมากันแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้เกราะอีกน่าจะได้หมดแล้วมั้ง อุ๊ยอีทีมนางก็มีสิริโสภาคุณผู้ชมอีนี่ ลิอาดลิอาด ลิอาดนะคะ อ่ะระวังค่ะโลกอย่างนั้นแหละ ร่วมด้วยช่วยกันส่งลูกบอลออกไปนะคะเผื่อโดนนางเนาะ ยังดีอยู่นะคะสถานการณ์ อุ๊ยระวังค่ะระวังค่ะไลฮาร์ด ส่งไปค่ะ ถ้าสมมุติแบบเรากันได้ตั้งแต่ payload ก็เลิศเลยเนาะคุณผู้ชมเกมมันก็จะสั้นนะคะเราก็จะสบายมากขึ้นไม่งั้นบางทีเราเหนื่อยอะค่ะถ้าเล่นเกมยาวเนาะ อุ๊ยนางอยู่ในช่องนั้นเต็มเลยอะ อุ๊ยเข้ามากันแล้วค่ะเข้ามากันแล้วค่ะ เข้ามากันแล้วค่ะ ระวังลูกระวังลูก
Defenses are weakened. Sentry turret
น่ะมังกรฟ้าก็มา อุ๊ย อีฮันโต อีฮันโตตกใจมาก ต้องวาง teleport ตรงนี้แล้วอะค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไม่ทัน นี้ ไปค่ะสม
I am on fire.
อุ๊ย อีนี่ดูดสบายเลยนะแก แกเป็นใครอีตัวปลอม โอ้อีเมอร์ซี่ร้ายมากคุณผู้ชม
My servants never die.
มาใหม่นะคะได้ศัตรูคู่แค้นแล้วค่ะอีสิริโสภาตัวปลอมนะคะ จับดูดหอยแหกให้หมดมันเป็นใครมากล้าดูดเรานะคะคุณผู้ชมค่ะ ไม่ได้เลย
I will shield you.
ร้ายมาก เดี๋ยวเรารีบติดกล้อง ก่อนค่ะคุณผู้ชม
Aligning defense system.
ไปค่ะเอาเกราะไปเด็กๆ
You are shielded.
อุ้ยแต่เมื่อกี้มันดีนะคะช่วยกันดูดเนาะอีเมอร์ฟี่ก็ร้ายไงไปปลุกคืนชีพนางขึ้นมา
Everyone is protected.
อ่ะมาละเสียงดูดมาละทำไมคะทำไมคะอีหอย
Full potential is unlocked.
ตายไปเลยค่ะ <laughs> หมั่นไส้นางนะ คะลิอาจที่สุด
Sentry turret.
<laughs> แต่สนุกดีค่ะคุณผู้ชม นานๆจะเจอแบบศัตรูคู่อาฆาต นี้เอาลูกบอลไปก่อนลูก คุณผู้ชมค่ะดิฉันมาวาง teleport ก่อนนะวางไว้ตรงนี้ละกันเนาะน่าจะปลอดภัยอยู่แต่มันต้องเดินนิดหน่อยอะค่ะ
Teleporter online.
โอเคไม่เป็นไร อีพวกนี้ก็ทำลายกล้องแม่ไปหมดนะคะ จับศพเลยอุ้ยอีป่าแม็กป่าแม็ก
My sentry
ป่าแม็ก ป่าแม็กอุ้ย stun โอ้โหอีสิริโสภาก็อยู่หูลายไหมล่ะลายไหมล่ะคุณผู้ชม เสร็จเลยนะคะถ้าเราไม่ทำลายอ่ะ โอ้นางเข้ามาข้างหลังนะเรียบร้อยเลยจริงๆนี่คือความเลิศนะคะคุณผู้ชมของการเล่นสิริโสภาฝ่าย attack ค่ะ มันเป็นอะไรที่เราคาดไม่ถึงนะเมื่อกี้ดิฉันก็ไปแบบงงๆนะคุณผู้ชมเพราะเราเห็นแม็กครีมันออกมาข้างหลังไงแล้วก็เจอ teleport พอดีอีนางเลิศนะคะไม่รู้เข้ามาตอนไหน วิระวังมังกรฟ้าค่ะ ขอชื่นชมเลยนะคะอีสิริโสภาฝ่ายตรงข้ามอ่ะลายมาก แปะค่ะ
Fences in place.
คิดว่าเราน่าจะกันอยู่นะคุณผู้ชม ขอให้กันได้เถอะค่ะงานจะได้แบบไม่เหนื่อยมาก เด็กๆในทีมก็เก่งมากนะคะฆ่ากันแหกหมดอีพวกนี้ไร้ซึ่งความปราณีนะคะราวกับไป
Work in unison, our defense will be impenetrable.
โกรธใครมาก็ ไม่รู้คุณผู้ชม แล้วมาระบายอารมณ์กับเกมนะคะ ดูดิฆ่าแหกหมดอีเกนจิ
Shield.
โอ้โห กราบงามๆค่ะ
Play of the game. Helden sterben nicht.
สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกด Like Share และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ